สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนและสวัสดีเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในประเทศและต่างประเทศเนาะมื้อนี้สาวช่องแม่น้องปามี่เข้าสู่ช่องเนาะแม่น้องปามี่เนาะมื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ได้มาหาสาวเม็ดเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นเปิดใจเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ไปสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นยังเปิดใจอีกอยู่บ่เนาะพี่น้องโดยไปฮอดไสแล้วเนาะโดยไปเลยพี่น้องอืมมื้อนี้เพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะโดยสบายดีสาวสาย
โดยสบายดี
สบายดีสาว สาวหยังเพิ่นเนาะ
สบายด
สาลาย
ีเอฟ ซีสาวพิณ
สาวดายเนาะ <laughs> อันนี้ก็บ่ค่อยได้ไปเลยอยากหลงอยากลืมแหน่ชื่อเพิ่นก็ได้
หรือว่าบ่ได้ค่อย
สบายดีสาวเม็ด
เห็นกันซ้ำจ้ะ
โดย สบายดี
โดย
เปิดยังเป็นสาย
มาวันนี้เป็นสีแปลกๆได้บัดนี้
แปลกจังได้สาวสาย
โดย
แปลกเลยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่
แม่น เกี่ยว
โอ้เริ่มมื้อนี้
แม่น
แต่เก่าเด้อค่ะ
แต่เก่าน้องก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
อื
อ๋อโดยโดยเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะได้วันเท่าไหร่
ม
วันหนึ่งเจ็ดสิบ วันหนึ่งห้าสิบหกสิบหั้นแหละ
อ้าวเพิ่นคือจ้างถูกแท้
อ้าว
<laughs> น้องก็บ่รู้คือกัน
ทางแถวบ้านเอื้อยวันละแสนเด้
อ๋อ โดย
ยังนะ
ไม่มัน
ได้วันละเจ็ดสิบห้าสิบก็มีบ่
มี
ว้าววันห้าสิบก็มีอยู่ทางบ้านสายๆบ่มีเด้อได้
แม่น
วันละแสนโลด
โดย อันนี้ก็มีกันเนาะ แบบว่าเพิ่นก็บ่มีคือกันหั้นนะ เพิ่นก็อยากจ้างว่าซั้นหั้นนะ
เอ้า
อืม
มันก็มีแบบนั้นอีก
คือว่าเนาะสาวสายแต่ละบ้านแต่ละเมืองก็ค่าจ้างก็บ่คือกันเนาะ
แม่น
ก็คือกับค่าแรงอยู่ลาวกับอยู่ไทยเนาะยิ่งแตกต่างกัน
แม่นแล้วโดย
โดยโดย
ถ้าเป็นเหมาเด้น้องเม็ด
บ้านน้องบ่มีเหมาเนาะ
โอ้บ่มีเหมา
แม่น มีแต่เป็นรายวัน
อืม
อันนี้ อันนี้ก็น้องเม็ดนี่ อันนี้ก็นาน้องเม็ดบ่
โดย แม่นแล้ว
โดยว่าทางช่องสาวพิณเพิ่นก็บ่เคยมาจักเทื่อนะ
โดย โดย
อืม
โดย
อ่าสาวพิณบ่ฮู้หยังก็ถามเราได้เด้อ
โดย
แต่มื้อวานนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง แต่ก็บ่ได้เกี่ยวดอก เป็นสาละวินก็เลยมาก่อนหั้นนะ
โอ
เป็นสารวินก็คือเป็นลมเนาะ
้
โดย
ก็คือมื้อวานนี่มัน
หงายตึงเลยบ่
โดย
แดดเด้เนาะ
โดย
อากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกินเนาะเมื่อวานนี่ก็
อืม มื้อนี้ก็คือกัน
แม่น
แม่นมื้อนี้ก็แบบแดดพอสมควร
โดย คือมื้อนี้น้องก็ลงเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้าเช้าพู้นแหละ ตั้งแต่ห้าโมงเช้าเนาะ
อื
อืม
ม
ได้จักไห้แล้ว
ก็เลย ได้ห้าไร่เนาะ
โอ
หาให้
้
โดย แต่ก็ไร่บ่ได้ใหญ่ปานใดดอก
คนเดียวบ่
ก็ถือว่า
โดยเกี่ยวผู้
นั่นได้เนาะ
โอ้ก็คือว่าเนาะสาวสายเพิ่นลงตั้งแต่ห้าโมง
เดียว
อืม
คือเพื่อผ่านไปฮอดหกโมงก็เกือบให้ ก็คือทางน้องเม็ดเพิ่นก็สิเกี่ยวข้าวไวพอสมควรเนาะ ได้หาไร่
โดย
อืมโดยโดย
เพราะว่าบ่มีไผเกี่ยวนะ เพราะอ้ายก็เพิ่นก็บ่สำบาย แม่ก็ให้เอาลูกให้เนาะ ลูกหลานเพิ่นก็โรงเรียนหั้นนะ
โอ้เจ้าได้เกี่ยวคนเดียวบ่
โดย
คือคนที่เฮ็ดเวียกเป็นแหน่ในเรือนเจ้าตอนนี้มีจักคน
อืม
มีอ้ายเนาะ แล้วก็น้องชายผู้หนึ่ง แล้วก็หลานหั้นแหละ
คนที่เฮ็ดเวียกได้นะ
โดย เพิ่นก็เกาะนำเด็กน้อย เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ย่า
อันผู้หลานนั่นบ่
โดย
แต่ว่าอ้ายน่ะบ่สบาย
อืม
โดย แม่นแล้ว เพิ่นลงเกี่ยวช่วยน้อยเดียว
อืม
เพิ่นเมื่อยแรงเพิ่นก็กลับขึ้นมาคือเก่า
โดยโดย
อืม
เกี่ยวผู้เดียวนี่แต่เก่าเจ้าก็เกี่ยวผู้เดียวแบบนี้บ่
โดย
อืมแบบว่าก็มันก็บ่หลายปานใดบ่ว่าหรือว่าหลายเติบอยู่
ก็บ่หลายปานใดเนาะ ก็บ่อยากให้เพิ่นลงมาเกี่ยวนำ เพราะว่าเพิ่นก็บ่สำบายว่าซั้นนะ
อืมโดยโดยย้านแบบว่าเราเกี่ยวบ่ทันหยังนะแบบหาว่านหาหมู่มาเกี่ยวนำจั่งซี้นะ
โดย บ่หลายปานใดเนาะ
อืมโดยโดย
ส่ำเล็กส่ำน้อยแหม
เพราะว่าเห็นเห็นน้องอาสาวมิตรเนาะเกี่ยวคนเดียวคือสิเมื่อยแรงนะแบบคันว่าว่านก็อาบอกได้เด้อสาวสายกับสาวหลายและสาวพิณสิมากินต้ม
โดย
แม่น
ไก่น
มาช่วยกินต้มไก่
โดย
ำ มาช่วยกินต้มไก่
บ่
โดย
ก็คือทางนาน้องมิตรที่เฮ็ดที่ผ่านมาแต่ละปีนี่ก็เคยจ้างบ่
บ่เคยจ้าง
อ๋อ
อืมโดยโดย
มีแต่เกี่ยวเอง
โดย เกี่ยวเอง ขนเอง
เกี่ยวเองคนเองเฮ็ดเองหมดเลยบ่มีแต่เจ้าเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดย
อืมถือว่าเก่ง
ต้องตีเอาบ่หรือว่าใช้เครื่องปั่นเอา
ตีเนาะ
ตีเอาอีก
อ๋อ
โดย
โอ
แต่ละปี้ต้องตีเอาบ่
โดย แม่นแล้ว
อ๋อ ที่ว่าตีแบบว่าอยากได้เฟืองให้งัวบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแล้ว อยากได้เฟืองให้งัวแหน่ เพราะว่าเป็นฟ้อนก็ดีเนาะ เพราะว่า
มันเก็บง่ายเนาะมันไว้ง่าย
โดยมันเก็บง่าย โดย ไว้สบาย
โดยโดยโดยอ่ะก็คือวันนี้เกี่ยวข้าวแต่เช้าพุ่นขึ้นมากินข้าวกินน้ำกับหยัง
ก็จ้ำแจ่วบักพริกหั้นแหละเนาะ กับต้มหน่อไม้แหน่
อืม
อาหารบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ
ก็มีแรงอยู่บ่กินจ้ำแจ่วพริก
โดย
โอ้ย ว่าแล้วก็สาวพิณก็หิวข้าวอยู่เดะ บ่ได้กินข้าวเช้า
<laughs> ว่าสาวพิณอยากนะ
คือสิแซ่บเลยเดะนี่เนาะ
เชื่อ
บ่
จ้ำ
อยู่เนาะ
มีแรงก็มีแรงเอาหั้นแหละเนาะ
แจ่วหน่อไม้ต้ม
เพราะว่าก็บ่มีแนวกินเนาะเพราะว่า
จำเป็นอันนั้นเนาะ
จำเป็นเนาะ
โดย แม่นแล้ว
โดยโดย
เพราะว่าเราก็บ่ได้ไปหาหยังเนาะ เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะ แต่ละมื้อก็มีแต่ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างคุมื้อคุมื้อก็บ่ได้สู้อยู่ดอก
อืมโดยโดย โดยโดย
น้องเพิ่นก็ขยันเนาะ หารับจ้างทุกมื้อเดะ
ขยันแรงสาวมิตรเราเนี่ยแต่ว่าก็คือน้องว่านี่เนาะอ่าหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วนี่น้องอ่าสาวมิตรนี่สิไปทำงานประเทศไทยบ่
เนาะ
โดย น้องก็อยากไปเนาะ แต่ว่าก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรดอกเนาะ
อืม คิดไว้ซื่อๆบ่
โดย คิดไว้ซื่อซื่อเนาะก็
อ๋อแต่ว่าทางบัตรสปอร์ตการเดินทางหยังยังบ่มีเนาะ
โดย ยังบ่มี
การงานก็ยังบ่มีคือกันเนาะ
โดย แม่นแล้ว
การงานนี่บ่ยากปานใดดอกแต่ว่าอ่าพาสปอร์ตนี่มันต้องมาก่อนเดะเพราะว่าตัวนี้สำคัญ
แม่นเนาะ เพราะว่า <laughs> มันก็แพงแหน่เนาะ เพื่อเราสิเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะ
อืมโดยโดย
ราคาแพงว่าซั้นนะ
อยู่พี่เท่าใดก็เพิ่นเฮ็ด
ว่า อั่น บัตรบ่ด่วนนี่ก็คือประมาณสามพันห้าบ่ น้องก็บ่รู้คือกันเนาะ
โอ้ ต้องเป็นจักเดือนมันออก
ก็สามเดือน
สามเดือน
แม่น
โอ้
ถ้าว่าด่วนเดะ
ถ้าบ่ด่วนลางคนก็ว่าเดือนปลายเนาะ
อื
อืม
ม
ด่วนน่ะราคาเด้อค่ะ
ว่าหก หกพันบ่ น้องก็บ่รู้คือกันเนาะ
ครึ่งต่อครึ่งเนาะ
ครึ่งต่อครึ่งเลยติโอ้โดยโดย
แม่น เพราะว่าน้องก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ บ่รู้ดอกเนาะ
อืม
อืม
ว่าน้องก็เคยเฮ็ดตั้งแต่โดนโดนแล้วเนาะ ตอนนั้นก็บ่ได้ราคาแพงขนาดนี้เนาะ น้องเฮ็ดตอนนั้น
แต่ว่าบัตรเก่ามันตายแล้วเนาะ
แม่น
ก็คืออ่าพวกพวกอันพวกเรามาหาสาวมิตรแบบนี้นี่ก็เป็นการรบกวนเวลาเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่บ่นี่เนาะ
บ่เนาะ เพราะว่าตอนวันนี้แบบแดดแล้วน้องก็บ่ลงเกี่ยวเนาะ เพราะว่าตื่นเช้ามาน้องต้องลงแต่เช้าเช้าเนาะ
อืม
เพราะว่ากลัว กลัวมันบ่แดดเนาะ ถ้าว่าแดดแล้วก็ย้านเป็นสารวินอีกหั้นนะ
ก็ถือว่าน้องลงอีกตอนนี้นี่จักโมง คันลงอีกรอบ รอบสองนี่
รอบสองน้องก็ว่าสิกะว่าลงช่วงแลงเนาะ มันจะบ่
สามสี่โมงบ่
ประมาณสามโมงสี่โมงเนาะ
โดย แม่นแล้ว
อืม
อ๋อ ก็คือว่าเพิ่นลุกมาเกี่ยวข้าวตั้งแต่สี่โมงห้าโมง
ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้นี่คันมันไฟมีนี่เกี่ยวกลางคืนเลยแหล้วเนาะ
โดย โดย แม่นแล้ว โดย
มันจั่งบ่ร้อนแดดเด้
โดย
เกี่ยวแบบว่าเกี่ยวลัดเช้าลัดแลงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงหรือว่าสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่ก็แดดแรงพอสมควรเนาะ
แม่น โดย แม่นแล้ว
ก็เฮ็ดให้หน้ามืดเป็นวินได้เนาะน้อง
โดย
โดยเมื่อวานนี้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างน่ะเป็นวินก่อนโลดเพิ่นให้เงินเท่าใดแล้วบัดนี้
เพิ่นให้เงินซาวพันเนาะ
เกี่ยวได้คาบเช้าบ่
โดย ก็เลยบ่เอานำเพิ่นเนาะ
อืม
ให้เพิ่นเลยเนาะ
อืมเป็นพี่น้องกันบ่
อืม โดย เป็นพี่น้องกันเนาะ
เออ
น้องบ่เอา
เออ เพิ่นถือว่ามีน้ำใจ
ส่ำเกี่ยวให้เพิ่นซะเนาะ เพราะว่าเราก็เกี่ยวก็บ่ได้หลายดอกเนาะ
ถ้าว่าไล่เป็นผ่อนเดะ
อืม
จะประมาณจักพันที่ว่าน้องเป็นวินแล้วเพิ่นให้สาวพัน
แบบแล้วไร่หนึ่งเลยเนาะ พากันเกี่ยวแล้วไร่หนึ่งเนาะก็บ่
แต่ก็หลายคนเกี่ยวเนาะ
โดย หลายคนเกี่ยว
อืม
อ๋อ
โดยโดยโดยก็คือมื้อนี้ทางอันหยังอ้ายเจ้าน่ะบ่สบายเลยเพิ่นเมือไปหาหมอบ่หรืออยู่ไส
เพิ่นนอนอยู่เนาะ
อืมเพิ่นได้กินหืดกินยาแล้วบ่
โดยเพิ่นกินยา โดย
บ่สบายนี่แบบปวดหัวเจ็บท้องบ่หรือว่าเป็นอาการจั่งใด
เพิ่นมีแต่แบบไข้ขึ้นแรงอย่างเดียวเนาะ แล้วก็มีแต่เมื่อย
อ๋อ เพิ่นไข้มานี่จักมื้อแล้ว
หลายมื้อแล้วเนาะ อาทิตย์ปลายแล้วเพิ่น
ทิดปลาย
โดย เพิ่นว่ายังบ่เซาจักเทื่ออยู่เพิ่นว่า
บ่แม่นเป็นไข้เลือดออกบ่
เออบ่แม่นไข้ยุงบ่
เพราะว่าสมัยนี้คนเป็นไข้เลือดออกหลายเดะ
น้องก็บ่รู้คือกัน
เลาบ่ได้ไปกวดบ่
บ่ได้ไปเนาะ
อืมน่าสิไปลองเบิ่งเด้อเพราะว่าไข้แต่โดนแล้วเดะ
โดย
เลามีอาการฮากอิหยังบ่
บ่มีเนาะ มีแต่แบบอาการเมื่อยอย่างเดียวนะ
อืม
คนไข้เป็นอาทิตย์นี่ก็เมื่อยเนาะ
โดยโดยโดย
ข้าวน้ำบ่ค่อยได้กิน
โดย แม่น เพิ่นข้าวกินข้าวสองสามคำเพิ่นก็ย้า เพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ
โดยโดยอ่าก็คือสาวสายมามื้อนี้เนาะก็มีอ่าน้ำอ่าของฝากเนาะเล็กๆน้อยๆนะอยากอ่าคืออ้ายฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ทางสาวมิตรเนาะ
อืม
โดย
อืม
เพิ่นให้เพิ่นให้ก็เล็กๆน้อยๆสำหรับเพิ่นก็อาจสิหลายอยู่เนาะสำหรับเราโดยเป็นจำนวนเงินสองร้อยห้าสิบบาท
โดย โดย
ก็ตกอยู่แสนห้าแม่นบ่สลายเพราะว่าห้าร้อยมันอยู่สามแสนเด้
อืม ก็สิประมาณนั้นเนาะ
โดยโดยก็ได้ได้ค่าแรงเกี่ยวข้าวอ่าสองมื้อพุ่นบ่จักนี่
โดย
ก็บ่ต้องอ่าเมื่อยเนาะเกี่ยวนาตัวเองก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้นะเพิ่นเพิ่นก็เห็นคลิปที่ว่าตอนลูกอ่าสาวมิตรเป็นไข้บ่มีเงินไปหาหมอ
โดย โดย
เพิ่นเห็นคลิปตอนนั้นแล้วเพิ่นหาก็มาเห็นนะแต่เพิ่นก็อ่าแต่ตอนนี้ลูกเจ้าก็เซาแล้วเนาะก็เก็บไว้ให้เราซื้อขนมอิหยังกินหรือว่าซื้อแนวจำเป็นที่ทางสาวมิตรเนาะ
โดย โดยขอบมุกขอบใจเอื้อยหลายหลายเด้อ
โดยโดย โดยอาจับมา
โดย อืม
โดยโดยอ่าก็คือได้เงินแล้วก็ตอนนี้ได้เงินนี่โฮมไว้เฮ็ดหยังเฮ็ดบัตรบ่
โดย น้องก็สิเก็บไว้เนาะ เก็บไว้เวลาลูกเพิ่นเป็นแหน่เนาะ
จำเป็นเนาะ
น้องจั่งโดย
อืมใช้จ่ายแนวจำเป็นเนาะ
แม่นแล้วเวลายามจำเป็น โดย
แต่
โดย
และ
ข้อยว่านี่เงินเทื่อละแสนสองแสนนี่คือสิอีกโดนเฮ็ดบัตรสาวสาย เพราะว่าการเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นแต่ละมื้อ
แม่น
การซื้อข้าวต้มขนมก็เบิดไปแล้วเนาะ
ใช้จ่ายชีวิตประจำวันเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดย คือน้องก็ไปหาคุมื้อคุมื้อก็บ่ได้ว่าสิมีเงินเก็บดอกเนาะ เพราะว่าน้องก็ต้องให้แม่แหน่ครึ่งหนึ่ง น้องก็เอาไว้ครึ่งหนึ่งเนาะ
คือแบบคนเดียวหา
อืมโดยโดย
แต่ว่าการใช้จ่ายหลายเหลือเกินเนาะ
โดย แม่นแล้ว
ค่านั้นค่านี้
โดยเพื่อ
มีแต่ค่าชีวิต
เพื่อซื้อยาให้อ้ายอีกเนาะ แล้วก็เพื่อแบบลูกหลานโรงเรียนก็น้องก็ยายให้แหน่ผู้
อืม
อืม
สองผู้สามพันโรงเรียนเนาะ พอมีกำลังใจให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
คือ
หลานนี่มีจักคนหลาน
พอบ่ได้ หลานเนาะรวมเบิดห้าคนเนาะ เพิ่นโรงเรียน
โอ
มีลูกไผแห้น่
น้องสาวก็สองเนาะ หลานสาม
แต่ว่าทางหลานเจ้านี่แต่ละคนนี่บ่มีพ่อแม่บ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็มีเนาะ แม่เพิ่นนี่ก็เอาผัวแล้วเนาะ เอาผัวแล้วเพิ่นก็เมือบ้านผัวเพิ่นพู้นเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งแยงเนาะ
อืมก็คือว่าเจ้านี่รับหน้าที่เลย
ก็ โดย
เป็นเสาหลักรับอ่าเบิ่งแยงทุกอย่างเลย
โดย แม่นแล้ว
โอ้
ก็คืออีกหลานสาวผู้หนึ่งเพิ่นก็แม่เพิ่นก็ลงหาเงินกรุงเทพเนาะ อันส่วนนี้แม่เพิ่นก็แบบโดนโดนเทื่อหนึ่งแม่เพิ่นก็ฝากเงินมาให้เนาะ
อืมโดยโดยโดย อืมโดยโดย
โดย เพิ่นก็ดูแลลูกเพิ่นอยู่
อยู่พุ่นก็มีลูกอีกบ่
อยู่พู้นเพิ่นก็บ่ได้มีลูกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็แบบเฮ็ดงานสวนทุเรียนเนาะ
อ๋อโดยโดย
โดนโดน เพราะว่าได้เงินเป็นปีเนาะ โดย
อืม
อืมโดยโดย
โดนโดนเทื่อหนึ่งเพิ่นจั่งได้เงินเนาะ
ก็คืออ่าหลานสิไปโรงเรียนแต่ละคนนี่รวมเบิดแต่ละมื้อนี่ห้าคนเนาะ
โดย แม่นแล้ว
แต่น้องมิตรนี่ให้มื้อจักพันบัดนี้
คันว่าผู้
น้องให้มื้อสามพันเนาะ ผู้หนึ่งสามพัน
คนหนึ่งสามพัน
อืม
ห้าคนจักพันสาวสาย
บ่รู้ตกเลข <laughs> คนหนึ่ง
<laughs> สิบห้าพันบ่
สามห้าสิบ
โดย
ห้าคนบ่
ห้าเนาะแม่นอยู่สิบห้าคนสิบห้าพัน
เออ
เลย
คือน้องไปเนาะวันหนึ่งเจ็ดสิบเนาะ
สิบห้าพัน
น้องก็มาให้แม่
อืม
โดย
มาให้แม่นี่ห้าสิบพันเนาะ อีกซาวพันน้องก็เอาให้อ้ายอีกสิบพัน มายายลูกยายหลานอีกสิบพันจั่งซี้นะ
ซ้ำดอกบ่ได้นะเจ้าเนาะ
โดย
ซ้ำบ่ได้เก็บนะ
โดย น้องบ่ได้สู้เก็บเนาะ เพราะว่าแม่นี่เพิ่นเป็นคนเอาลูกให้เนาะ เพิ่นก็อิบะเพิ่นอยู่
อืม
เพิ่นก็เฒ่าแล้วว่าซั้นนะ
อืม
เพราะว่าเอาลูกเอาหลานก็บ่แม่นง่ายเนาะ ก็คันว่าเปรียบเทียบก็เมื่อยพอพอกับเกี่ยวข้าวเนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าเอาเด็กน้อยบัดมันได้อยู่ร่มเนาะ เกี่ยวข้าวบัดมันสบายใจ
โดย
แต่ว่ามันตากแดดเนาะ
โดย แม่นแล้ว
โดยโดยบ่อยากไปเกี่ยวบ่อยู่นาสาวๆจักหน่อยนี่จ้างวันละแสน
ก็อยากไปอยู่เนาะ คันว่าเอื้อยสายเพิ่นเอาหลายหลายคนก็น้องก็สิแนะนำให้หลายคนอยู่เนาะ
อืม ก็
อืม
โดย
ต้องการอยู่ได้เฮ็ดสนใจอยู่ได้สามิตรแบบนั้น
ถ้าว่า
โดย
ทางน้องเม็ดเพิ่นสนใจก็ชวนหมู่ไปเนาะ จักสี่ห้าคนเท่าใดก็ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากแล้วไวเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดย
ถ้าว่าหลายคนไปก็แล้วไว
อืม แต่ว่า ข้าวน่ะยังบ่สุกหั้นนะแบบสุกก็สุกบ่พร้อมกันแบบ
อ๋อ
เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยจั่งซี้นะ
โดย
มันพอดีเกี่ยวยากเนาะ
โดย
แม่นพอดีเกี่ยวยาก
มันสุกบ่เป็นไร่เดะ มันเป็นประโยชน์ประเหยียดเนาะ
แม่น
โดย เพราะว่าทีมงานของน้องนี่ก็หลายหลายคนเนาะ
เจ้ามีทีมงานบ่
ทั้งเบิดนี่จักคน
โดย ทั้งหมดนี้ก็ห้าหกเจ็ดแปดคนพู้นแหละเนาะ
อืม
โอ
อ่า
โด้ย
สมมุติว่ายามดำนาปีหน้านี่สาวสายสิติดต่อมาหาสาวมิตรแหล้วซะเพราะว่า
อ๋อ
โดย
ปี
สมมุติว่าไผอยากจ้างเกี่ยวข้าวติดต่อสาวเม็ดได้เนาะ
แม่น
โอ
สาวเม็ด
สม้มุติอ่าก็
โดย
ไปได้
ปีปีนี้เนาะวางดำนาสาวสายก็ได้คนงานทางบ้านเจ้านี่แหละเพิ่นไปลกกาให้
โดย
มิตรนี่คือต้องไปเป็นทีมบ่
โดย น้องก็ไปกับเขาละสองละสาวเนาะ
แต่ทางหมู่
คือ
ก็คือทาง
ก็
เอื้อยเอเพิ่นเนาะ
หมู่นี่เพิ่นนี่ก็บ่ได้มีเฮ็ดเวียกเจ้าของบ่หรือว่าต้องไปเป็นเป็นทีมนี่เพิ่นว่างเวียกบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
อ๋อ เพิ่นบ่มีนาเฮ็ด
อืมมีแต่คนบ่มีนาเลย
โดย
อ๋อจั่งพ้อจั่งได้ไปเป็น
เนาะ
โดย
ทีมเนาะ
โอ้สบายเลยติแบบนี้
โดย โดย คือน้องพักผ่อนเนาะ เพิ่นนี่ก็พากันแยกย้ายกัน พากันไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างทางไผทางมันเนาะ
อืม
อืมโดยโดย
โดย คือน้องมี มีเวียกมีงานว่า เออ ทางนี้จ้าง ทางนั้นจ้างก็มาสู่น้องหั้นนะ
อืม
อ๋อโดยโดย
ไปนำกันว่าซั้นนะ
คันว่าไปคนเดียวก็คิดอายคือจั่งใดเนาะ คันไปเป็นทีมมันบัดม่วนเนาะ
โดย
มันหลายคน
โดยแม่นแล้วโดย
แม่นแม่น
อืม
แล้วเกี่ยวกับคือบ่เมื่อยได้หลายคนมันแบบ
แม่น
แล้วไวแบบหนึ่งหั้นนะ
โดย ช่วงแต่ก่อนนั้นก็เนาะ น้องก็พ้อลุงจันทร์เพิ่นเนาะ ตอนนั้นก็ไปหลายคนเนาะ ส่ำครึ่งบ้านเลยเนาะ คือสามสิบสามคนเนาะ
ป๊า
อืมหลายดี
คันว่านาไผทุ่งน้อยแนวนี้บ่ฮอดมื้อแล้วก่อนเนาะ
ไป
โดย
สาวสายนี่มื้อเดียวสามสิบเลยเนาะสาวสาย
โดย
บ่ฮอดมื้อซ้
แม่
โดย
ำสามสิบคน
บัดนี้สาวสายสิเอาจักคนได้หลายแท้ทีมงานเพิ่น
โดย
เพราะว่าจั่งต้องเบิ่งข้าวก่อนนะเพราะว่าข้าวมันสุกบ่พร้อมกันนะแบบบางเทื่อสุก
อ๋อ
แม่น
เทื่อละไร่สองไร่เราก็เกี่ยวเองได้หั้นนะ
โดย แม่นแล้ว
มันบ่คือยามดำนานี่โอ้มีเท่าใดก็รับเบิดได้ยามดำนานี่แบบว่า <laughs> ให้มันแล้วไวๆนะยากลูกเด้ซะ
โดย โดย
มีกล้าแล้วเราก็จ้างคนไปดำหยังจั่งซี้นะ
แม่น ก็สำบายเนาะ
แม่นเพราะว่าเรายากโตเรามีลูกลูกน้อยน่ะเนาะก็
แม่น
เปลี่ยนกันลงเด้
ไปทางใดก็ยากเนาะ อือ
แม่นแม่นโดยโดย ก็คือเนาะอ่าบ่ได้พ้อกันแต่โดนก็เป็นแนวใดหัวอกหัวใจยังว่างคือเก่าบ่สามิตรเนาะ
โดย ก็
ยังว่างคือเก่า
ยังว่างคือเก่าเนาะโดย
เอ้า ว่าจั่งซั้นเนาะ
ยังเปิดใจคือเก่าเนาะ
โดย ในใจน้องก็อยากปิดใจแล้วเนาะ
โดย อ๋ออยากปิดแล้วแบบว่า
โดย โดย
หมายความว่าจั่งใดมีคนในใจแล้วบ่หรือว่าหรือว่าปิดแบบใดน้อ
โดย ยังบ่มีเนาะ แต่ว่าน้องก็ขออยากอยู่นำลูกนำแม่เนาะ ขออยู่ธรรมชาติหั้นนะ
อืมโดยโดย
อืม
แบบถ้าว่าเนาะ น้องบ่มีเวลาให้พวกเพิ่นเนาะ บ่มีเวลาให้อ้ายเพิ่น อ้ายอ้ายเพิ่นก็ว่าขี้คุยเนาะ
โอ
อ๋อ แบบบ่มีเวลาคุยโทรศัพท์
้โดย
บ่มีเวลาตอบแชต
แม่น เราบ่อยากให้เพิ่นมามองเราแบบว่าขี้คุยเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดยก็เข้าใจทางสาวมิตรเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวคนเดียวเด้พ่อแม่พี่น้อง
โดย แม่น โดย
เกี่ยวคนเดียวมัดคนเดียวกลคนเดียวเลยหั้นนะ
โดย
มีภาระหลายอย่าง
อือ
เนาะโดย
เพราะว่าแบบ เออ เวลาอ้ายเพิ่นทักมา เอ้ย น้องมิตรขี้คุยว่าซั้นนะ น้องมิตรก็บ่ทักนำว่าซั้นนะ คือลางคนก็แบบเขียนมาเนาะ ลางคนแบบเขียนมานำนำเนาะ คือน้องนี่ก็อ่านพิมพ์เสียงแบบว่า
โดย
เออ น้องอ่านตัวหนังสือบ่ออกเด้อ เขาเจ้าก็แบบเขียนมาใส่อย่างเดียวว่าซั้นนะ
โดย อืม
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 แต่เราก็บ่รู้แหล้วว่าเพิ่นเขียนหยังมาเนาะ
บ่แม่นว่าเพิ่นด่าบ่เนาะ
แม่น
เขาว่าอ่านบ่ออกให้เขียนนำนำเนาะ
แม่น น้องก็บ่รู้ก็คิดย้านอยู่เนาะ เพราะว่าเราก็อ่านบ่เป็นอีหลีหลอเนาะ
<laughs> โดยโดยโดยเพิ่นอาจสิบ่ด่าดอกติ
อืม ก็คือภาษาลาวนี่น้องได้บ่หรือว่าบ่ได้ภาษาเลย
บ่ได้เลยเนาะ
อืม
อืม เพราะว่าน้องก็บ่ได้เรียนตั้งแต่น้อยน้อยพู้นแหละเนาะ
น้อง น้องมิตรบ่ได้เข้าห้อง ป. หนึ่งเลย
โดย
โอ
เพราะว่าแบบครั้งแรกก็ว่าสิลงร่ำลงเรียนหั้นแหละเนาะ
้
ตั้งใจลงร่ำลงเรียนหั้นแหละ แต่ก็แบบว่าเราก็บ่มีเสื้อชุดนักเรียนคือหมู่เนาะ
โดยโดย
แต่ลงไปก็แบบ เออ หมู่ก็เว้าใส่เนาะว่าแบบเหม็นคาวเหม็นหยังเราหั้นแหละเนาะ เพราะว่าแต่เรายังน้อยเนาะ ก็บ่รู้คือกันเนาะ
โดยโดย
อืม
อย่างน้อยเนาะไผสิรู้ว่าปฏิบัติเนาะก็บ่ติกันเด้อตัวนี้
แม่น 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 ก็หมู่ดูถูกเรา เราก็บ่อยากลงว่าซั้นน่ะนะ
อืมถูกบุล
อืม
ก็เลย
ลีเนาะ
แม่น ก็เลยเลิกลงเลย
อืม ถูกหมู่เว้าใส่ว่าตัวเหม็นคาวเหม็นหยังแล้วบ่อยากลงหาหมู่
โดย
แม่น
อื
น้องก็เลยบ่ได้ลงเลย
ม
เพราะว่าคนในเรือนน้องนี่เบิดเรือนก็บ่มีไผเป็นตัวหนังสือจักคนเลยเนาะ
อ๋อ
มีแต่แม่น้องผู้เดียวเนาะ
แม่ผู้เดียวที่เป็นหนังสือ
อืมโดยโดย
แม่น
ก็เพิ่นอ่านได้บ่แม่เจ้า
อ่านได้เบิดเนาะ
อืมคือบ่ให้เพิ่นอ่านให้ฟังแหน่จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็สอนให้ฟังอยู่เนาะ เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเรียนนี่เพิ่นเป็นที่หนึ่งเลยเนาะ เป็นที่หนึ่ง
อืม
เพิ่นเก่ง
เบิดห้องเลย แม่น
แต่ว่าทางแม่นี่เพิ่นเรียนจบ ม. ใด
เพิ่นก็แบบจบ ป. ห้า เนาะเพิ่นว่า
อ๋อ
จบป.
อืม
โดยโดย
ห้าแต่ คราวแต่กี้เนาะ เพิ่นก็เข้มงวดอยู่แล้วเนาะ
แม่นป. ห้า เข้มงวดเก่งเดะ ป.
แม่น
ห้าก็ สมัยก่อน
โดยโดยโดยอ่ะสลายเนาะทางเราก็มารบกวนทางสามิตรแล้วเนาะสาวพิณทาง
แม่น
โดย
เราสามคนก็ อยากให้เพิ่นพักผ่อนนะ เพราะว่าเพิ่นลงเกี่ยวข้าวตั้งแต่ตีห้าพู้นเนาะ
โดย
ก็บ่อยากรบกวนทางเพิ่นหลายเนาะ ก็
โดย
ฝากอ่าสาวมิตรเนาะ
แม่น
ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นแหน่เด้อทางประเทศไทย แต่ว่าเพิ่นบ่ออกชื่อเสียงเรียงนามนะ
โดย
อืมเพิ่นก็
โดยโดย
ก็โดยขอบอกขอบใจ
ใจดีเนาะ
โดย
อ้ายเพิ่นหลายหลายเด้อเนาะที่เพิ่นสงสารน้องเนาะ แล้วก็สงสารลูกน้องหั้นแหละเนาะ
โดย
ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
สุขภาพแข็งแรงเนาะ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดย
ที่อ้ายเพิ่นให้น้องมาเท่าใดก็ให้คืนอ้ายเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ก็ขอให้เพิ่นตกน้ำก็บ่ไหลตกไฟก็บ่ไหม้เด้อ
โดย
ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายหลายเด้อ
โดย โดยเนาะ
โดย
อ่า อ่า ก็ขอบคุณหลังจากที่เอามาอ่ามอบเงินให้น้องมิตรเพิ่นแล้วเนาะ ก็สิได้ลงคลิปไปให้อ้ายเพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
โดยแต่ทางเราก็บ่อยากรบกวนทางสาวมิตรเนาะ
โดย
แม่น ก็
ให้เจ้า
โดย
ขอบอกขอบใจน้องมิตรเนาะที่ว่าเสียสละ
แบบ แม่น เสียสละ
โดย
เวลาอันมีค่ามานั่งโอ้ลมกับพวกเอื้อยเนาะ
มา โดย
โดย
ก็ขอให้น้องเพิ่นพบเจอรักแท้แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
แม่น ก็สู้สู้เนาะ
มีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดปีตลอดไปเนาะ
โดย โดย สาธุโดย
โด ย อ่ะ สบายดี
อ่า สบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีสามี
โดยสบายดี โดย